คุยเรื่องงานแล้วทีนี้ขอคุยเรื่องส่วนตัวของเราสองคนหน่อยนะ
ได้ค่ะ <laughs> ว่าแล้ว
เรื่องความรักแล้วก็เรื่องดราม่าล่าสุดด้วยดราม่าล่าสุด
อ๋อไม่มี
ที่เนทต้องออกมาชี้แจงขอโทษ เกี่ยวกับเรื่องดราม่าล่าสุดที่เราไป
ที่ทำคอนเทนต์ไปกดไลค์ผู้หญิงไปติดตามผู้หญิงอะค่ะที่ทำให้แฟนคลับเสียความรู้สึกอะ
อ๋อ อันนั้นคือเราเล่นคลิปให้เพื่อนด่าและเขาจะพูดอะไรก็ได้แล้วก็บางคนเชื่อว่ามันคือเรื่องจริงแต่มันไม่ใช่ก็เลยต้องแบบให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องจริงมันก็แค่เล่นเพื่อคลิปอย่างเดียวครับใช่
แต่จริงๆคือทีมงานแล้วก็เอวาหรืออะไรมันเตรียมกันไว้หมดแล้ว
อะไรครับ
คือทุกคนคือเตรียมกันมา
ใช่มันก็แค่คลิปที่เราแบบเราพูดตลกตลกแค่นั้นเลยครับใช่
เอแสดงว่าเอวาก็รู้ใช่ไหมว่าเขาแค่แกล้งเขาแต่งเรื่องขึ้นมาเหมือนที่เขาชี้แจง
อ๋อถ้าเกิดว่าเรื่องหมายถึงว่าตอนนั้นที่พูดใช่ไหมรู้ว่าเป็นเรื่องที่แต่งค่ะแต่ว่าถ้าพูดจริงตอนแรกก็แบบมีคิดนิดนึงว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ในคลิปตอนนั้นค่ะแต่ตอนจบก็รู้ว่าไม่ใช่นิสัยพี่เนทอยู่แล้วแต่ทีนี้มันจะมีแฟนคลับของหนูแฟนคลับคู่เราที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เนทก็เลยออกมาชี้แจงเพราะว่าเรารักแฟนคลับเราแล้วเราก็อยากให้เขารู้สึกสบายใจไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีกับเราก็เลยออกมาขอโทษก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่
หลายคนจะมองว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะเล่นกับความรู้สึก
ของ
คนไปหรือเปล่าอะไร
คนที่รักเราสอง
อ่
เงี้ยเล่น
คนด้วย
า
กันไป
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันอาจจะแค่บางคนรู้สึกว่าเอ้ยไม่น่าเล่นแบบนั้นก็เลย เราขอโทษเพราะว่าแฟนคลับเป็นเหตุผลที่เรามีวันนี้และถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ไม่มีวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีเราเลยขอโทษเขาไปก่อนครับใช่
ใช่
แบบนี้มันจะกดดันไหมเวลาเราจะทำคอนเทนต์อะไรแล้วอาจจะต้องแชร์
คือมันไม่ได้กดดันเพราะมันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วเราทำมาอาชีพนี้มา10 ปี แต่ก็ใครๆก็มีผิดพลาดเราก็ไปต่อเรียนรู้แล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีก็เลยขอโทษเขาไปก่อนใช่ครับ
ตอนแรกที่เลือกคอนเทนต์เนี้ยเราไม่คิดใช่ไหมว่า feedback จะออกมาแบบนี้
ใช่ครับใช่แต่มันไม่ได้มัน feedback มันไม่ได้แย่นะครับมันแค่บางคนส่งมาส่วนตัวเอ้ยอันนั้นไม่น่าก็เลยเราแค่ขอโทษไปก่อน
ใช่
แต่เรารักแฟนคลับทุกคนแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะแคร์ความรู้สึกพวกเขา
ใช่
อย่างนี้เราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเราก็พยายามเรียนรู้ทุกวันเราระมัดระวังมากขึ้นทุกวันเลยครับใช่ ใช่แต่มันไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตคือ เอาจริงๆแบบนักข่าวเขาเอาไปเล่น โดยที่มันไม่ได้เป็นเรื่อง ใช่มันแค่ลง story ธรรมดาทั่วไปแต่ก็ เราก็ขอบคุณที่ทุกคนมาทำข่าวไปเรื่อยๆครับ
แล้วอย่างเอวาเองอยากจะบอกอะไรบ้างเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงความรู้สึกเราอะไรแบบนี้
โอ้โหส่วนตัวคือหนูคบพี่เนทมา2 ปีแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนจิตใจยังไงอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คนเปิดใจให้เขาค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านหนูก็แบบโอเคกับพี่เนทอะไรแบบนี้ค่ะก็อยากให้เปิดใจให้เขาส่วนแฟนคลับอะไรอย่างนี้หนูเข้าใจเลยเพราะว่าส่วนตัวสำหรับหนูแฟนคลับก็เหมือนครอบครัวเขาเป็นคนที่ให้เราด้วยแล้วเขาก็เป็นคนที่ตำหนิเราเพื่อแบบอยากให้เราดีขึ้นหลายคนก็เป็นห่วงหนูก็จะมองในด้านดีว่าหลายคนมาจากพลังงานดีมาจากแบบเหตุผลที่เขาอยากให้เราทำได้ดีอะไรแบบนี้ค่ะก็แบบเคารพทุกคนแล้วก็อยากหลังจากนี้ก็จะระวังมากขึ้นแล้วก็จะบอกพี่เนทด้วยค่ะว่าแบบอุ้ยเราต้องระวังความรู้สึกของแฟนคลับมากกว่านี้นะ
เอาจริงตอนแรกพอเรารู้เรื่องอ่ะ เราหึงบ้างไหม feel ผู้หญิงอ่ะ
เอิม ไม่หึงค่ะ ถ้าพูดจริงไม่หึงเพราะว่ารู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเพราะว่าจริงๆหนูจะมีโทรศัพท์เขาบ้างอยู่แล้วแล้วมันก็ในอินสตาแกรมมันก็จะดูได้อยู่แล้วว่าแบบกดไลค์โพสอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้โกรธถ้าพี่เนทจะไลค์รูปผู้หญิงคนอื่นเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะไลค์รูปผู้หญิงคนอื่นหรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา
ใช่ คือ
แสดงว่าอนุญาตให้กดไลค์ผู้หญิงได้เม้นผู้หญิงได้แบบนี้ใช่ไหม
เบอร์ ดู
ใช่ค่ะแต่ไม่เน้นจีบไม่เน้นจีบอะไรแบบนั้นเลยแบบ
เบอร์ เบอร์สดเลยหน้า IG ของผมคือมีแต่ผู้ชายที่ออกกำลังกายกับมวยอย่างเดียว ถ้าก็ว่าไปกดไลค์คนอื่นมันจะขึ้นมาตามอัลกอริทึมนะครับ ก็เลยไม่ได้เป็นเรื่อง
แล้วเอวาทำความเข้าใจกับแฟนคลับยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่แฟนคลับของเอวาจะเสียความรู้สึกมากกว่า
ใช่
โอ้ ไม่ถึง take care แฟนคลับอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่แบบว่าทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าเขาเสียความรู้สึกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาออกมาปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะทำความรู้สึกก็คืออย่างแรกรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกแฟนคลับครอบครัวแล้วเขาคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากที่มีคนที่เป็นเหมือนชอบคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำหรือบางคนดูเราแค่ออนไลน์แต่เขารักเราและเป็นห่วงเราขนาดนี้หนูมองว่ามันคือความโชคดีค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยกันมองด้านบวกว่าเขาทำมาจากเหตุผลที่เขาเป็นห่วงเราไม่ได้มาจากมุมไม่ดีไม่ได้มาจากมุมลบที่เขาแบบอยากทำลายคู่ของเราแต่เขามาจากเป็นห่วงภาพลักษณ์ของเราทั้งคู่หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแล้วก็หลังจากนี้ก็จะระวังมากขึ้น
ใช่
แล้วระวังอย่างเงี้ยพวกเราทั้งคู่ก็ต้องเวลาการทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยต้องมาปรึกษากันก่อนไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีปรึกษาตลอดเลยก่อนจะลงอะไร ตอนนี้ก็คือก่อนที่ทีมงานดูก็จะให้ครอบครัวดูด้วยค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบไม่ได้ทำลายความรู้สึกอะไรใคร แต่ถ้ามีอะไรที่แบบเราทำแล้วทำลายความรู้สึกอะไรก็แบบต้องขอโทษด้วยนะคะ
ใช่
ถ้าอะไรที่เราทำแล้วแบบเราไม่ได้พิจารณาถี่ถ้วนหรือเราอาจจะประมาทหรือไม่แน่ใจอะไร แต่เราก็อยากทำคอนเทนต์ให้ออกมาดีที่สุดให้คนดูมีความสุขแล้วเราทำแล้วก็ภูมิใจด้วย
อย่างไอคอนเทนต์ล่าสุดอะไรที่เป็นดราม่าขึ้นมาครอบครัวเราตอนแรกมีเอ๊ะเอาอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าเขาก็เข้าใจอะไร
ใช่
อ๋อเขาเข้าใจค่ะเขารู้ว่ามันจะต้องเหมือนเขารู้ว่าทุกอย่างมีสองด้านอยู่แล้ว เหมือนเหรียญก็มีทั้งหัวแล้วก็ก้อย แม้แต่แม่กับคุณพ่อก็จะพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าก็โดนนินทาแม้แต่ธรรมชาติก็โดนตำหนิเลย ถ้าสมมติว่าเขาอยากปลูกต้นไม้ แต่ว่าฝนตกพอดีอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะชมสิ่งนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคนกำลังกลับบ้านแล้วฝนตกรถติดก็จะด่าธรรมชาติแม้แต่ธรรมชาติก็ยังโดนตำหนิเลยค่ะ ก็เลยมองว่าคุณพ่อก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาให้ยอมรับมันแล้วก็ไม่จมปลักไปกับมันค่ะ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ครอบครัวเราก็คือเปิดรับเนสคือแบบ100%แล้วไฟเขียวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นลูกเขย 100%แล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือเปิดรับ100%มีแค่คุณปู่ มีแค่คุณปู่ค่ะที่เหมือนแบบยังแบบอยากเรียนรู้มากขึ้นอยากรู้ว่าเออเขาเป็นยังไงเพราะว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนค่ะอย่างที่บอก
แต่ว่าเอวามั่นใจใช่ไหมคะว่านิสัยอย่างเขาพูดเลยกับเรื่องเนี้ยคนแล้วบอกว่าพี่เนทเจ้าชู้อะไรเงี้ยแต่เรามั่นใจว่าเนทไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแน่นอนใช่ไหม
พี่เนทเจ้าชู้
ต่อหน้าเลยต่อหน้าเลยต่อหน้าเลย
เออต่อหน้า
เออ
หน้าเลย
เลยหนูจะบอกว่าพี่เนทไม่เจ้าชู้เลยค่ะ
สบาย
อันนี้จริงๆจากที่หนูสัมผัสคือหนูว่าเป็นผู้หญิงที่โดนรังแกมาตั้งแต่เด็กโดน ลลี่มาแล้วหนูมีปัญหาเรื่อง self confidence มากๆแบบความเชื่อมั่นในตัวเองพี่เนทก็จะแบบทำให้หนูรู้สึกมั่นใจในตรงนั้นไม่เคยต้องกังวลเรื่องผู้หญิงคนอื่นหรือว่าเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกนะคะก็คือหนูค่อนข้างมั่นใจเขามากๆว่าเขาไม่เจ้าชู้แต่ถ้าใครเห็นก็ DM มาบอกได้นะคะ
แล้วเนทเองกล้ายืนยันตรงนี้ไหมว่าเราไม่เป็นแบบ
อ๋อสบายยืนยันได้แบบเต็มปากเลยครับ
100%เปล่า
100 ล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับสบายเลยครับใช่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
แต่ถ้าใครเห็นก็ DM มาบอก
ต่อไปจะกล้าทำคอนเทนต์แบบนี้อีกไหม
อะไรครับ
ต่อไปจะกล้าทำคอนเทนต์คนที่สามอีกไหม
กล้าทำคอนเทนต์พูดถึงคนอื่นไหมอย่างเช่นแบบ
อ๋อ ต้องระวังมากขึ้นไปเรื่อยๆครับใช่
ใช่ค่ะต้องระวังมากขึ้นอย่างแน่นอน
ใช่
แต่ยืนยันน้องไม่ได้เจ้าชู้100%
ไม่ได้ถูกไหม
ใช่ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แต่ถ้าใครเห็นก็ DM มาบอกได้
ถ้าใครเห็นก็ DM น้องเอวาได้เลย
DM มาน้องเอวาได้
แม่หนูให้หมดนะบอกถ้าใครเห็น
ใช่
เอาจริงเหรอ
เออ
ใช่ไหม
อ่า
แบบมีใคร
ใช่
ไม่ค่อยเช็คค่ะเพราะว่าเขาก็ยังแบบไว้ใจเขาเพราะเหมือนเราทำงานด้วยกันเราอยู่ออฟฟิศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆพี่เนทเป็นคนที่แทบไม่เล่นอินสตาแกรมเลยค่ะด้วยความที่งานเขาเยอะมากๆเขาก็จะแบบทำงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าต่อไปต้องระบุเลยว่าอันนี้คอนเทนต์อันนี้เรื่องจริง
เออใช่วันหลังพูดก็ดี
จะได้แบบตัดปัญหาเลย
สมมติ
ชัวร์
อันนี้คือเรื่องแต่งก็ดีนะแฟนคลับจะได้เข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าคนที่ดูทางคลิปเต็มๆนั้นเขาจะแยกแยะได้ระหว่างความจริงกับอันที่เคยเล่นใช่ครับ
แต่เราอาจจะบอกอาจจะกำกับบอกด้วยเพื่อให้เขารู้สึกแบบสบายใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
2 ปีแล้วที่คบกันมาความรักเป็นยังไงบ้าง2 ปีที่คบกันมาความรัก
อะไรนะคะ
รอนี้ก่อนไหม
2 ปีที่คบกันมา
อ๋อ มันได้ยินใช่ไหมคะแค่บอกพูด
รอก่อนรอก่อน
ไม่อยากถ้าเราไม่บอก
ได้ค่ะ2 ปีที่ผ่านมาที่คบกันเป็นยังไงบ้างส่วนตัวหนูรู้สึกว่าพี่เนททำให้หนูเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะหมายถึงเขาทำให้หนูรู้สึกแบบรักตัวเองมากขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกแฟนคลับหลายคนจะรู้ว่าหนูทำ YouTube คนเดียวตลอดก็จะมีแค่หนูไปไหนมาไหนไปกับช่างกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีทีมงานเขาที่เป็นเหมือนเพื่อนด้วยมีพี่เนทที่เป็นเพื่อนก็รู้สึกว่าสนุกมากขึ้นแล้วก็ไม่เหงาค่ะ
แล้วเนทล่ะคะลงตัวไหม2 ปีหรือว่ายังต้องปรับต้องจูนอะไรกันอยู่
คือลงตัวแต่ยังไงมันต้องมีการปรับตัวตลอดนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่เดิมๆไม่ได้ปรับตัวมันจะไม่ก้าวหน้าจะไม่พัฒนาไปไหนก็เลยเราเรียนรู้ไปด้วยกันพัฒนาไปด้วยกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดคือตั้งแต่เราพบกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงาน อาชีพชีวิตส่วนตัวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
เรียกว่าเป็นคู่รักที่อยู่ในสายตาของแฟนๆถูกจับตาตลอดอ่ะ
คำว่า
เรามีความกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ครับ สำหรับผมไม่มีความกดดันนะครับมันเป็นอาชีพที่เราเลือกเอง แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับคือแน่นอนคนก็มองเขาดูคลิปของเราแต่เราก็พยายามเป็นตัวอย่างดีที่สุดที่เราเป็นมาได้ครับ
แต่ครอบครัวเอว
คือการที่คบคุณหนูหมื่นล้านอันเนี้ย
ครับ
มันสร้างความกดดันหรือสร้างความแบบรู้สึกยังไงให้เราบ้าง
คือผมไม่ได้มันไม่ได้ทำให้ผมกดดันอะไรเพิ่มเพราะว่าผมไม่ได้มองเรื่องเงินคือมองที่ตัวเขาเองนะครับก็เลยมันอยู่ระหว่างแค่สองคนว่า เราจะไปด้วยกันได้หรือไม่ แล้วก็พอเราเจอกัน พอเราเรียนรู้เราก็พัฒนาแล้วก็แน่นอนครับ คนนี้คือน่ารักที่สุดเลยครับใช
แต่ว่าค่รอบครัวเอวาแบบทยอยมีน้องแต่งงานกันไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วกับเอวาล่ะครับ คนนี้ยังไงครับ เราจะมีแผนยังไงรักจริงหวังแต่งอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่เดชต้องตอบพี่เดชต้องตอบใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็
ตัวเน็ตเองอ่ะ
กดดันเลย
ผมพร้อมนะครับ ก็มันเหลือใช่ครับแต่มันเหลือก็ต้องพิสูจน์ต่อไปเรื่อยๆ
พร้อมแต่ง
ต้องรอคุยกับพ่อแม่ของน้อง แล้วก็รอให้วันที่งานอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวแล้วก็เราพร้อมนะครับ ใช่ครับ
เอวาล่ะถ้าเขามาคุกเข่าอ่ะพร้อมไหม say yes
เออ
ถ้าปีนี้ใช่ไหมคะปีนี้รู้สึกว่ายังไม่อะ
หรือให้พี่เอิญก่อนเหรอ
ใช่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอยากทำงานก่อนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวก็รู้สึกว่า2 ปีเป็นเวลาที่สั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าอย่างที่อากงจะสอนตลอดระยะทางพิสูจน์คนเนี่ยก็อยากให้เขาพิสูจน์กันไปเรื่อยๆเพราะว่าหนูมั่นใจว่าเหมือนคำพูดที่ว่าถ้าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหนูก็เชื่อว่าถ้า
ใช่
what will be will be แบบเนี้ยค่ะ ก็คิดว่าแต่ตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจดีแล้ว
แต่เขาพิสูจน์ตัวเองมา2 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรายังเหลืออะไรที่อยากให้เขาพิสูจน์อีกเพราะว่าเขาก็พร้อมที่จะแต่งแล้วอ่ะเมื่อกี้เขาบอก
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์อะไรบ้าง
ก็พิสูจน์ไปเรื่อย
พิสูจน์ให้ครอบครัวหนูเห็นค่ะใช่
ๆใช่
อ๋อ
นั่นเป็นหลักเลยเพราะว่ามันเราอยู่ด้วยกันตลอดแต่ว่าพี่เนทเหมือนมันนานๆทีจะไปบ้านบางทีอาทิตย์ละครั้งแบบอาทิตย์2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่อากงหนูอายุเยอะแล้วด้วยหนูก็อยากให้แบบ เขา happy กับไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เราเลือกก็อยากให้เขารู้สึกสบายใจแล้วก็มีความสุข
ตอนนี้ปีนี้หนูไม่พร้อมแน่นอน
ใช่ค่ะปีนี้ไม่มีลุ้นนะคะทุกคน
งานยุ่งเกินไปเลย
มั่นก่อนก็ไม่พร้อมอะไรนะคะ
ใช่
มั่นไว้ก่อนก็ยังไม่พร้อม
เออ
จอมจอมจอม
โอ้
เอาจริงๆก่อนเรามาถึงวันนี้เราเพิ่งลงเครื่องจากแคนาดาแล้วมาทำงานทันทีแล้วพออันนี้เสร็จปุ๊บเราก็มีต่างประเทศอีกก็เลยปีนี้คืองานยุ่งมาก
ใช่ค่ะ ปีนี้งานเยอะมากค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็รอได้ใช่ไหมเราอะรอก็ได้ใช่ไหม
รอได้สบายเลยครับไม่
10 ปีนะ 10ปี
10 ปีก็ได้ครับสบาย
อ่า
100 ปี
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ
เดี๋ยวถ่าย